I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลเจอร์เก้นคล็อปย้ำข่าวดีอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ข่าวดีของแม็กกาเจอร์เก้นคล็อปนะครับย้ำว่าอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์มีลุ้นคัมแบ็กช่วยลิเวอร์พูลเกมพบกับนิวคาสเซิลพร้อมมั่นใจนะครับทีมรับมือได้ช่วงที่โมซาลาห์ไปทำศึกชิงเจ้าทวีปแอฟริกา เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเปิดเผยข่าวดีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางคนเก่งของทีมชาติอาร์เจนตินามีโอกาสที่จะกลับมาช่วยทีมหงส์แดงนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในวันจันทร์ที่ 1 มกราคมนี้ แม็กอลิสเตอร์บาดเจ็บหัวเข่าจากนัดที่บุกชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป 2-0 เมื่อวันพุธที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมาโดยตอนแรกดูเหมือนว่าไม่รุนแรงแต่กลับกลายเป็นว่าถึงณตอนนี้ยังไม่กลับมาลงเล่นเลยนะครับเจอร์เก้นคล็อปเผยในงานแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ 29 ธันวาคมว่าสำหรับแม็กกาเราจะมาดูกันว่าวันนี้เขาจะทำอะไรได้บ้างเขาจะก้าวเข้าสู่การฝึกซ้อมทีมได้หรือไม่การตัดสินใจยังไม่เสร็จสิ้นยังเร็วเกินไปและหมอนั่นไม่อยู่ที่นี่หรือบางทีเขาอาจจะอยู่แต่ผมก็ยังไม่เห็นเขาดังนั้นเราจะต้องรอดูต่อไปแน่นอนเขาใกล้แล้วเขามีโอกาสจะซ้อมกับทีมในวันนี้ส่วนแอนดรูโรเบร์ตสันได้รับการผ่าตัดค่อนข้างใหญ่ดังนั้นเขาจึงไม่ได้ใกล้เคียงกับการฝึกซ้อมกับทีมเลยด้วยซ้ำหนทางยังอีกยาวไกลกุนซือชาวเยอรมันกล่าวพร้อมกันนี้ครับเจอร์เก้นคล็อปยังมั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะรับมือได้กับช่วงที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกคนเก่งของทีมชาติอียิปต์พลาดช่วยสโมสรหลายนัดเพราะหลังจบเกมพบกับนิวคาสเซิลจะต้องเดินทางไปทำศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นรอบสุดท้ายที่ประเทศไอวอรี่โคสต์ระหว่างวันที่ 13 มกราคมถึง 11 กุมภาพันธ์นี้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกมันเป็นสถานการณ์ที่ธรรมดาธรรมดามากจริงๆเมื่อคุณเสียเข้าไปเราเคยเจอกับสิ่งที่แย่กว่านั้นมาแล้วในอดีตตอนที่เสียซาดิโอมาเน่ไปด้วยดังนั้นเราก็ต้องผ่านเรื่องนี้ไปได้นายใหญ่ชาวเยอรมันกล่าวทิ้งท้าย เจ็บลึกจนลืมไม่ได้เชฟเชนก็ร้อนนอนไม่หลับถึง 3 เดือนนะครับหลังเกมมหัศจรรย์ที่อิสตันบูลคนตาหลับไม่ลงอันเดรเชฟเชนสโกนะครับตำนานกองหน้าทีมชาติยูเครนยอมรับตามตรงตนนอนไม่หลับนานถึง 3 เดือนหลังช็อกไม่หายจากการที่เอซีมิลานแพ้จุดโทษลิเวอร์พูลในรอบชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่อิสตันบูลประเทศตุรกีเมื่อปี 2005 แมตช์นั้นนะครับทัพปีศาจแดงดำเอซีมิลานโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดในช่วงครึ่งแรกโดยพวกเขาไล่กดหงส์แดงจนอยู่หมัดพร้อมกับยิงประตูขึ้นนำก่อนถึง 3-0 อย่างไรก็ตามในครึ่งหลังพลพรรคเดอะเรดรวมพลังประจันบานและสร้างสิ่งมหัศจรรย์ด้วยการใช้เวลาเพียงแค่ 6 นาทีในนาทีที่ 54 56 และ 60 ไล่ตีเสมอเอซีมิลาน 3-3 หลังจากนั้นรอสโซซินี่ก็กลับมาเปิดฉากบุกยำใหญ่ใส่ลิเวอร์พูลอีกครั้งแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่สามารถเจาะตะข่ายหงแดงได้เลยและที่สำคัญเชฟเชนโกมีโอกาสทองพร้อมฝั่งเพชรจากจังหวะยิงหน้าปากประตูไม่ถึง6หลาแต่โดนเจสซี่ดูเด็กเซฟได้อย่างน่าเหลือเชื่อหมดเวลาทำให้เสมอกัน 3-3 ต้องต่อเวลาพิเศษไปอีก30นาทีแต่ก็ไม่มีฝ่ายไหนทำประตูเพิ่มได้จบเกมต้องตัดสินหาแชมป์ด้วยการดวลจุดโทษ งานนี้ดูเด็กสวมบทฮีโร่ด้วยการเซฟจุดโทษของไซจินโยแอนเดรสปิโลและเชฟเจนโกทำให้ลิเวอร์พูลชนะจุดโทษไป3-2 หลังเสมอกันในเวลา3-3 และส่งผลให้พวกเขาผงาดคว้าแชมป์ถ้วยใบยุโรปสมัยที่ 5 และที่สำคัญแมตช์นั้นถูกขนานนามว่ามหัศจรรย์แห่งอิสตันบูลเชฟเชนโกนะครับที่ย้อนอดีตกับเหตุการณ์สุดช็อกณวันนั้นซึ่งตามหลอกหลอนเขาจนนอนไม่หลับนานถึง3เดือน ผมพูดจากใจเลยนะผมไม่สามารถนอนหลับได้เลยนานถึง3เดือนผมตื่นขึ้นมาช่วงกลางดึกและก็ลงมาข้างล่างเพื่อเปิดทีวีย้อนดูช่วงเวลานั้นอีกครั้งผมดูช่วงเวลาที่สุดแสนพิเศษตอนที่เขาเจสซี่ดูเด็กเซฟถึง2ครั้งติดต่อกันเหมือนเป็นเกมนัดชิงชนะเลิศที่สุดเหลือเชื่อจริงๆนอกจากนี้เซว่ายังกล่าวยกย่องสปิริตของนักเตะหงแดงและสาวกเดอะคอปที่ส่งเสียงกระตุ้นทีมรักตลอดจนทำให้เกิดสิ่งมหัศจรรย์นั้นขึ้นมาได้ผมต้องยกเครดิตให้กับสปิริตของนักเตะลิเวอร์พูลโดยเฉพาะแฟนบอลลิเวอร์พูลเสียงเชียร์แรงสนับสนุนผมคิดว่ามันสร้างความแตกต่างเพลง You Will Never Walk Alone เป็นที่ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วและผมก็คิดว่ามันคือพลังที่ส่งไปยังนักเตะบางสิ่งมันคลิกเข้ากันอย่างลงตัวภายในเวลา6นาทีซึ่งพวกเขายิงประตูได้และจากนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงอดีตหัวหอกเชลซีระบุทิ้งท้าย สื่อดังยืนยันว่าลิเวอร์พูลส่งทีมงานแมวมองเข้าไปดูฟอร์มอันโตนิโอซิลวาอย่างใกล้ชิดหลังเพิ่งใส่ชื่อเขาเข้าไปอยู่ในลิสต์ที่ต้องการเสริมทัพ อันโตนิโอซิลวานะครับกองหลังชาวโปรตุเกสที่ตอนนี้กลับมาตกเป็นเป้าหมายความสนใจอีกครั้งในการย้ายทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้หลังจากที่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าทางลิเวอร์พูลนั้นได้รื้อฟื้นความสนใจในตัวของอันโตนิโอซิลวาขึ้นมาอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลก็เคยเกือบที่จะได้ตัวอันโตนิโอซิลวาเข้าสู่ทีมแล้วครั้งหนึ่งแต่ถูกทางด้านของเบนฟิก้าตอบปฏิเสธเพราะไม่สามารถหานักเตะใหม่เข้ามาแทนที่ได้ทันนั่นเองนะครับ โดยตามรายงานล่าสุดนะครับจาก 90 มิลระบุว่าชื่อของอันโตนิโอซิลวานั้นได้กลับมาอยู่ในลิสต์รายชื่อนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังต้องการตัวเป็นอย่างมากไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ในตอนนี้กองหลังดาวรุ่งพรสวรรค์สูงรายนี้กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับเบนฟิก้าต้นสังกัดซึ่งจนทำให้มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายทีมดังในยุโรปโดยเฉพาะกับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อันโตนิโอซิลวานะครับตอนนี้เพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้น แต่ได้กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นทีมชุดใหญ่ของเบนฟิก้าที่จะขาดไปไม่ได้อีกต่อไปแล้วแถมนักเตะรายนี้ก็กำลังได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นกองหลังดาวรุ่งที่ดีที่สุดในโลกในเวลานี้ร่วมกับกอนซาโล อินาซิโอกองหลังอีกคนที่ทางลิเวอร์พูลนั้นต่างก็อยากได้ตัวเข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นถ้าหากจะมองว่าลิเวอร์พูลกำลังเล็งเสริมทัพไปที่อันโตนิโอ ซิลวานั้นก็เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นดีลที่เหมาะสมกับลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากโดยคาดการณ์ว่าทางด้านของสโมสรเบนฟิก้านั้นก็พร้อมแล้วละครับที่จะปล่อยตัวอันโตนิโอ ซิลวาออกจากทีมด้วยเช่นเดียวกันแต่ถึงนั้นทางเบนฟิก้าก็ยืนยันว่าการที่อันโตนิโอ ซิลวาจะย้ายทีมได้นั้นจำเป็นจะต้องจ่ายค่าตัวที่มีราคาที่เทียบเท่ากับค่าฉีกสัญญาที่จำนวนเงิน100ล้านยูโรหรือ86ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยแน่นอนนะครับว่าถ้าหากเป็นแบบนี้แล้วก็จะถือได้ว่าอันโตนิโอ ซิลวาจะมีค่าตัวที่มากกว่ากอนซาโล อิกนาซิโอถึง2เท่าตัวเลยทีเดียวดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าดีลการย้ายทีมระหว่างอันโตนิโอ ซิลวากับลิเวอร์พูลนั้นไม่น่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะผู้เล่นรายนี้กำลังถูกโกงราคาที่แพงจนเกินไปและลิเวอร์พูลนั้นก็ไม่ต้องการที่จะเป็นเหยื่อกับการโกงราคาในครั้งนี้อีกด้วย นักข่าวดังยืนยันนะครับว่าลิเวอร์พูลยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์การย้ายทีมของมานูโคเน่อย่างใกล้ชิดและในนี้อาจจะเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว สโมสรลิเวอร์พูลครับที่ณตอนนี้ดูเหมือนว่ายังคงไม่ละทิ้งโอกาสในการเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้แม้ว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลเพิ่งจะคว้าตัวทั้งอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ โดมินิก สบอสไลน์ วาตารุเอนโดและไรอัน สกาเฟนแบร์กเข้าสู่ทีมมาหมาดๆแต่ก็ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังมองหาผู้เล่นกองกลางตัวรับที่สมบูรณ์แบบมากกว่านี้แม้ว่าในตอนนี้ทางด้านของวาตารุเอนโดนั้นกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่ากองกลางดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นรายนี้นั้นจะค้าแข่งกับลิเวอร์พูลได้อีกไม่นานเพราะตอนนี้เอนโดมีอายุมากกว่า 30 ปีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยตามรายงานล่าสุดนะครับจากลูดี้กาเลเตสายข่าวชื่อดังชาวอิตาลีก็ได้ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์ส่วนตัวล่าสุดโดยกล่าวว่าดูเหมือนว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลยังคงมีการติดต่อและพูดคุยกับทางด้านของเอเย่นต์ส่วนตัวของมานูโคเน่มาโดยตลอดและก็ดูเหมือนว่าการย้ายทีมออกจากโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคของมานูโคเน่นั้นน่าจะเป็นเพียงแค่เรื่องของเวลาเท่านั้นเพราะท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นยังไงมานูโคเน่ก็ต้องเลือกที่จะย้ายออกไปค้าแข่งกับสโมสรที่ใหญ่กว่าและให้ค่าตอบแทนที่มากกว่ารวมถึงการคว้าแชมป์กับสโมสรที่ใหญ่กว่านั้นก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่นักฟุตบอลแทบทุกคนนั้นใฝ่ฝันว่าอยากจะได้ย้ายไปร่วมสโมสรใหญ่ของยุโรปในสักวันหนึ่ง ใช่จากข่าวที่ผมได้ยินมานั้นดูเหมือนว่าเปเชปารีสแซงต์แชร์แมงก็ได้เพิ่มชื่อของมานูโกเน่เข้าไปอยู่ในลิสต์รายชื่อกองกลางที่พวกเขาอยากจะได้ตัวมาเสริมทัพหลังจากที่สัญญาฉบับปัจจุบันของโคเน่กับกลัดบักนั่นก็กำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี 2026 และณตอนนี้ก็มีทั้งลิเวอร์พูลและท็อตแนมฮอตสเปอร์ต่างก็กำลังเฝ้าติดตามดีลการย้ายทีมของมานูโคเน่อย่างใกล้ชิดซึ่งแน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะมองว่ามานูโคเน่นั้นยังไม่ใช่ผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับที่แข็งแรงแต่ในความเป็นจริงแล้วนักเตะรายนี้เหมาะสมกับโปรไฟล์ของนักเตะประเภทที่จะสมบูรณ์แบบเป็นอย่างมากแต่สำหรับในตอนนี้ดูเหมือนว่าทางด้านโบรุสเซีย มึนเชนกลัดบัคก็พร้อมปล่อยมานูโคเน่ออกจากทีมด้วยเช่นเดียวกันเพราะทางสโมสรกำลังประสบปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนักนั่นเองแต่ที่นั้นหลายฝ่ายก็มองว่าลิเวอร์พูลนั้นนะครับมีโอกาสเช่นเดียวกันที่จะได้ตัวมานูโคเน่มาร่วมทัพแต่ทางลิเวอร์พูลนั้นจะต้องแสดงความสนใจที่จริงจังและชัดเจนว่ามานูโคเน่อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่คาดไม่ถึงของลิเวอร์พูลก็มีความเป็นไปได้นั่นก็เพราะว่าตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นได้มีการติดต่อพูดคุยกับเอเย่นต์ของนักเตะรายนี้อยู่เป็นระยะระยะดังนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลก็คงต้องลุ้นหนักกันแล้วนะครับว่าทีมหงส์แดงของพวกเรานั้นจะสามารถคว้าตัวมานูโคเน่เข้าสู่ทีมได้ตามที่ตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่เมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาหรือไม่ ลิเวอร์พูลแย่แล้วเรอัลมาดริดจ้องปาดหน้าคว้าตัวกอนซาโล อินาซิโอไปร่วมทีม สโมสรลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่าดีลการย้ายทีมของกอนซาโล อินาซิโอที่ก่อนหน้านี้ใครๆต่างก็มองว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังเป็นเต็งจ๋าสำหรับเดี๋ยวนี้แต่สำหรับตอนนี้ดูเหมือนว่ามันอาจจะไม่ใช่เป็นแบบนั้นอีกต่อไปแล้ว หลังจากมีรายงานออกมาว่าทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั่นคือทีมล่าสุดที่กำลังแสดงความสนใจและอยากจะได้ตัวกอนซาโล อิกนาซิโอกองหลังดาวรุ่งจากสปอร์ติ้งลิสบอนรายนี้ไปร่วมทัพโดยทางเรอัลมาดริดมองว่ากอนซาโล อินาซิโอคือผู้เล่นที่เหมาะสมที่จะเข้ามาเสริมทัพในระยะยาวและเข้ามาเป็นหนึ่งในทีมที่นักเตะอายุน้อยพรสวรรค์สูงที่ดีที่สุดในโลกในเวลานี้รายงานนี้มาจากฟุตบอลเอสปานานะครับซึ่งเป็นสื่อในประเทศสเปนก็ได้ออกมาตีข่าวล่าสุดว่าณตอนนี้ทางด้านสโมสรเรอัลมาดริดนั้นพร้อมแล้วที่จะเข้าร่วมการแข่งขันไล่ล่าตัวกอนซาโล อินาซิโอเป้าหมายของลิเวอร์พูลเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เลยหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางลิเวอร์พูลนั้นคือทีมเต็งที่มีโอกาสได้ตัวกองหลังจากสปอร์ติ้งลิสบอนรายนี้เข้าสู่ทีมมากที่สุดแต่ว่าการมาถึงของเรอัลมาดริดนั้นอาจจะทำให้เดี๋ยวนี้ลิเวอร์พูลไม่มีความชัวร์อีกต่อไปแล้วโดยทางเรอัลมาดริดนั้นก็มีความตั้งใจเป็นอย่างมากที่หวังที่จะปาดหน้าลิเวอร์พูลและคว้าตัวกอนซาโล อิกนาซิโอเข้าสู่ซานติอาโกเบอร์นาเบลให้ได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้และทางเรอัลมาดริดนั้นก็พร้อมแล้วนะครับที่จะทุ่มค่าตัวจำนวน 60 ล้านยูโรหรือ 52 ล้านปอนด์ที่เท่ากับค่าฉีกสัญญาตามที่ทางสปอร์ติ้งลิสบอนนั้นต้องการอีกด้วย โดยตอนนี้นะครับทางกอนซาโล อิกนาซิโอกองหลังของสปอร์ติ้งลิสบอนในวัย 22 ปีรายนี้ได้รับการยกย่องเป็นหนึ่งในดีลที่น่าตื่นเต้นมากที่สุดในยุโรปในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้ถ้าหากมีการย้ายทีมที่เกิดขึ้นหลังจากที่ตัวของเขานั้นนะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและน่าประทับใจให้กับทีมยักษ์ใหญ่ของลีกโปรตุเกส และพาสปอร์ติ้งลิสบอนยึดจ่าฝูงโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกอยู่ในเวลานี้แต่ถ้าหากว่ากอนซาโล อิกนาซิโอตัดสินใจย้ายออกจากสปอร์ติ้งลิสบอนในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ก็จะทำให้ตัวของเขานั้นพลาดโอกาสคว้าแชมป์ลีกโปรตุเกสกับทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนไปในทันทีซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอยู่พอสมควรเลยทีเดียวโดยในความสนใจที่จริงจังของเรอัลมาดริดในเวลานี้จากการที่ดาบิด อาลาบากองหลังตัวหลักของทีมนั้นมีการบาดเจ็บระยะยาวนะครับนั่นทำให้อิกนาซิโอถูกมองว่าเป็นตัวแทนในอุดมคติและมีความเหมาะสมเป็นอย่างมากแต่ถึงนั้นก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นก็คงจะไม่ยอมแพ้ในเดี๋ยวนี้ในแบบง่ายๆอย่างแน่นอนนะครับเพราะลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นได้เฝ้าติดตามกวนซาโล อิกนาซิโอมาเป็นระยะเวลานานแล้วและได้ส่งทีมงานแมวมองเข้าไปเช็คฟอร์มการเล่นของนักเตะอยู่เป็นระยะระยะดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าตลาดหน้าหนาวนี้อาจจะมีหลายสโมสรรุมแย่งตัวนักเตะรายนี้อยู่หลายทีมอย่างแน่นอนดังนั้นก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วนะครับว่าสุดท้ายกวนซาโล อิกนาซิโอนั้นจะเลือกย้ายซบทีมไหนกันแน่ แมนซิตี้ลิเวอร์พูลดูดีอาร์เซนอลวูม AI ออปตาวิเคราะห์แชมป์พรีเมียร์ลีก AI ให้หงแซงปืนแล้วซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับของออปตาฟันธงอีกครั้งว่าแมนซิตี้ยังมีโอกาสเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกมากสุดขณะที่ลิเวอร์พูลแซงอาร์เซนอลไปไกลหลังปืนใหญ่แพ้คาบ้านในเกมล่าสุด ออปตานะครับบริษัทรวบรวมสถิติชื่อดังได้นำ AI ซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาวิเคราะห์แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023-2024 หลังจบเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดไป 2-0 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 28 ธันวาคมที่ผ่านมา ปืนใหญ่พลาดโอกาสที่จะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงโดยหลังเล่นไปแล้ว 19 นัดมี 40 คะแนนรั้งอันดับที่ 2 ตามหลังจ่าฝูงลิเวอร์พูล 2 แต้มและนำอาร์เซนอลวิลล่า 1 แต้มแมนซิตี้ 3 แต้มแต่เรือใบสีฟ้าลงเล่นน้อยกว่า 1 นัดนะครับ AI ของออปตาวิเคราะห์ให้แมนซิตี้มีโอกาสเป็นแชมป์มากที่สุดที่ 55.1% ขณะที่ลิเวอร์พูลแซงอาร์เซนอลแล้วนะครับโดยหงแดงมีโอกาสอยู่ที่ 27.1% ส่วนไอ้ปืนใหญ่อยู่ที่ 15.3% โดยผลวิเคราะห์แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2023-2024 ของออปตามีดังนี้ อันดับที่ 1 แมนซิตี้ 55.1% อันดับที่ 2 ลิเวอร์พูล 27.1% อันดับที่ 3 อาร์เซนอล 15.3% อันดับที่ 4 แอสตันวิลล่า 1.9% อันดับที่ 5 สเปอร์ 0.3% ส่วนทีมอื่นๆนะครับไม่มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับโดยออปต้าไม่ได้จัดให้อยู่ในอันดับเลยล่ะครับ อยากยืนระยะต้องทำด่วน 5 นักเตะที่ลิเวอร์พูลควรพิจารณาดึงตัวมาร่วมทัพช่วงตลาดรอบ 2 5 เป้าหมายหงส์ควรดึง หากลิเวอร์พูลต้องการที่จะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแบบยาวๆจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้ ซึ่งนั่นว่าพวกเขาจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 เดือนมกราคมนี้ เพื่อทำให้ทีมมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งพร้อมสู้ศึกแบบยาวๆหงส์แดงครับสร้างผลงานที่ดีกว่าหลายๆคนคาดคิดเอาไว้ในช่วงครึ่งแรกของซีซั่นนี้ เพราะเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาทีมต้องพบกับความผิดหวังจากการหลุดท็อปโฟร์ แต่ตอนนี้พวกเขาสามารถขยับขึ้นไปรั้งจ่าฝูงลีกได้แล้วนะครับเมื่อจบปี 2023 อย่างไรก็ตามนะครับในปี 2014 มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ลำบากมากกว่าเดิมสำหรับเจอร์เก้นคล็อปเนื่องจากทีมจะไม่มีโจเอลมาติปที่บาดเจ็บจนปิดเทอมยาวไปเป็นที่โหลดแล้วขณะเดียวกันแบ็กซ้ายอย่างแอนดรูว์โรเบิร์ตสันและคอสตัสซามิการ์ดโดนอาการบาดเจ็บเล่นงาน นอกจากนี้ทีมจะไม่มีโมเมดซาลาห์กับวัตุรุเอนโดที่ต้องเดินทางไปรับใช้ทีมชาติในเกมชิงแชมป์ทวีปแอฟริกากับเอเชียตามลำดับในส่วนระหว่างเดือนมกราคมที่จะถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ด้วยเหตุผลนี้จำเป็นอย่างยิ่งนะฮะต้องหากำลังเสริมเพื่อไม่ให้ผลงานของทีมสะดุดจะว่าไปแล้วนะครับลิเวอร์พูลเคยประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่ช่วงตลาดฤดูหนาวที่ผ่านมาทั้งการได้ตัวเวอร์กิล ฟานไดค์ ลุยดิอาร์ต โคดี้ กัปโปเป็นต้นฉะนั้นการเสริมแกร่งในเดือนมกราคมก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งถ้าเดอะเรดต้องการลุ้นแชมป์ในซีซั่นนี้ 1. แอนโทนี โรบินสันจากฟูลแลมเจอร์เก้นคล็อปอาจตัดสินใจใช้งานโจโกเมสต่อไปในตำแหน่งแบ็กซ้ายจนกว่าแอนดี้โรเบิร์ตสันหายจากอาการบาดเจ็บมาช่วยทีมได้โดยดาวเตะชาวอังกฤษทำงานได้ดีเยี่ยมในฐานะผู้เล่นแนวรับสารพัดประโยชน์และมีส่วนช่วยเก็บชัยชนะของทีมในช่วงที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามเดอะเรดต้องการแบ็กซ้ายขนาดแทบเพื่อแก้ปัญหาระยะยาวและแน่นอนว่าชื่อของแอนโทนีโรบินสันซึ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับฟูลแลมโดยซัดไปแล้ว3ลูกจากการลงเล่น21เกมในทุกรายการถือเป็นเป้าหมายที่พวกเขาสนใจ คำถามสำคัญก็คือเจ้าสัวน้อยยินดีที่จะปล่อยแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติสหรัฐอเมริกาออกไปในช่วงกลางซีซั่นหรือเปล่ามันก็คงเป็นไปได้ยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ดาวเตะในวัย 26 ปีเพิ่งจะขยายสัญญาฉบับใหม่กับทีมออกไปจนถึงปี 2028 เมื่อเร็วๆนี้ถ้าหากถามว่าโรบินสันสนใจอยากย้ายไปเล่นในถิ่นแอนฟิลด์หรือไม่คำตอบชัดเจนว่านักเตะต้องการที่จะย้ายไปสวมชุดหงส์แดงอย่างแน่นอนแม้ก่อนหน้านี้เขาจะเคยเป็นเด็กปั้นของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันก็ตาม 2. ปีเอโร อินคาปีจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนมีโอกาสเป็นไปได้ไหมนะครับที่เจอร์เก้นคล็อปจะยิงปืนนัดเดียวในนกสองตัวการที่แบ็กซ้ายชุดใหญ่ยังไม่ฟิตและมาติปต้องพักตลอดทั้งซีซั่นลิเวอร์พูลมีปัญหาในแนวรับที่ต้องแก้ไข แม้พวกเขาจะมีโจโกเมสทำหน้าที่ได้ทั้งฟูลแบ็กและเซนเตอร์แบ็กส่วนจาเรลคอนซาปากกาหลังดาวรุ่งก็พัฒนาฟอร์มการเล่นได้ดีขึ้นมากอย่างไรก็ตามการเซ็นสัญญากับปีเอโรอินคาปีถือเป็นการแก้ปัญหาทั้งหมดที่พวกเขามีโดยแนวรับดาวรุ่งทีมชาติเอกวาดอร์ในวัย 21 ปีก็ไม่ใช่แค่แข็งแกร่งในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเท่านั้นแต่เขายังสามารถขยับขึ้นไปยืนเป็นแบ็กซ้ายได้อีกด้วยแน่นอนว่าปัญหาเดียวก็คือไบเออร์เลเวอร์คูเซนต้องการขายหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของทีมช่วงตลาดปอกแข้งรอบที่ 2 หรือไม่เนื่องจากตอนนี้ทัพในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนกำลังลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันดังนั้นพวกเขาต้องการเก็บขุมกำลังที่แข็งแกร่งเอาไว้ให้อยู่กับทีมถ้าหากต้องการยึดตำแหน่งจ่าฝูงไปแบบยาวๆจนกระทั่งจบซีซั่นนี้ จะว่าไปแล้วนะครับเอเย่นต์ของอินคาปีก็ยืนยันว่าลิเวอร์พูลสนใจนักเตะรายนี้จริงๆโดยค่าตัวของเขานั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ 43 ล้านปอนด์ราว 1,892 ล้านบาทและถ้าจำนวนตัวเลขดังกล่าวไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็น่าจะพิจารณาปล่อยตัวแม้จะขัดใจชาบี้อลอนโซกุนซือชาวสเปนก็ตามนะครับ 3. วิลเลียมปาโซไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอีกหนึ่งนักเตะที่น่าสนใจก็คือวิลเลียมปาโซเพื่อนร่วมทีมชาติของอินคาเปโดยนักเตะสร้างผลงานได้อย่างสุดยอดนับตั้งแต่ย้ายจากรอยัลอันเวิร์สมาเล่นให้กับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเมื่อช่วงซัมเมอร์ล่าสุดโดยสถิติระบุว่าไม่มีกองหลังคนไหนในบุนเดสลีกาเยอรมันโดดเด่นไปกว่าเขาอีกแล้ว ผลงานที่แข็งแกร่งในเกมรับของปาโซมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งทำให้แฟรงก์เฟิร์ตโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดโดยทีมรั้งอยู่ในอันดับที่ 6 ของตารางคะแนนลีกสูงสุดของเมืองเบียร์ซึ่งแน่นอนว่านั่นทำให้พวกเขามีลุ้นพื้นที่โควต้าไปเล่นในศึกฟุตบอลถ้วยยุโรปอย่างไรก็ตามปาโซได้รับความสนใจจากหลายๆทีมในช่วงที่ผ่านมาโดยมีทั้งคริสตัลพาเลซเอเวอร์ตันและเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่พิจารณาในการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวดาวเตะในวัย 22 ปีขณะที่ลิเวอร์พูลก็ล็อกเป้าแข้งรายนี้เช่นกันแถมค่าตัวของคนนั้นน่าจะถูกกว่าอินคาเป 4. กวานเซโล อินาซิโอจากสปอร์ติ้งลิสบอนอีกหนึ่งออปชั่นที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและเซนเตอร์แบ็กนั่นก็คือกอนซาโล อินาซิโอซึ่งนักเตะรายนี้ได้รับความสนใจจากราชชุดข่าวเรอัลมาดริดเนื่องจากพวกเขาอยากได้ตัวมาแทนที่อาดามิลาเตากับดาบิดอาลาบาที่มีปัญหาการบาดเจ็บต้องพักยาวขณะที่อาปินยาอาร์เซนอลก็อยากได้ตัวเช่นเดียวกันสตาร์ดังในวัย 22 ปีเป็นผู้เล่นตัวหลักของสปอร์ติ้งลิสบอนและยิงให้กับทีมชาติโปรตุเกสไปแล้ว 2 ลูกหลังถูกเรียกตัวติดทีมชาติโปรตุเกสครั้งแรกเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาซึ่งแน่นอนว่าก็คือผู้เล่นสารพัดประโยชน์ที่สามารถแก้ปัญหากับลิเวอร์พูลได้ในระยะยาว คำถามสำคัญก็คือเจอร์เก้นคล็อปพร้อมที่จะควักเงินก้อนโตเพื่อซื้อแนวรับในช่วงตลาดเดือนมกราคมหรือไม่ เพราะแทบไม่มีโอกาสเลยที่จ่าฝูงลีกสูงสุดแดนไฟทองจะยอมปล่อยตัวหนึ่งในคีย์แมนคนสำคัญออกไปด้วยค่าตัวน้อยกว่าค่าฉีกสัญญาจำนวน 52 ล้านปอนด์ราว 2,288 ล้านบาทอย่าลืมนะครับว่าลิเวอร์พูลเคยใจป้ำตอนที่ทุ่มเงินมหาศาลในการเซ็นกับเวอร์กิล ฟานไดค์มาจากเซาท์แฮมป์ตันในช่วงฤดูหนาวมาแล้ว และผลที่แล้วก็คือแผงหลังของเดอะเรดแข็งแกร่งขึ้นตันตาเห็นพร้อมคว้าแชมป์มามากมาย 5. ซูเอาเปาลินยาฟุลแลม ลิเวอร์พูลไม่ได้แสดงความสนใจอยากจะได้ตัวซูเอาเปาลินยาในช่วงระหว่างซัมเมอร์ล่าสุดเพราะผลงานที่ไม่โดดเด่นและค่าตัวที่สูงจนเกินไปโดยณตอนนั้นฟูลแลมอยากได้ค่าตัวถึง 55 ล้านปอนด์ราว 2,420 ล้านบาทซึ่งตัวเลขดังกล่าวมันดูไม่สมเหตุสมผลเลยจริงๆสถานการณ์นี้ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงที่สำคัญก็มีความเป็นไปได้สูงที่ดาวเตะชาวโปรตุเกสในวัย 28 ปีจะไปเล่นกับไบเยิร์นมิวนิกซึ่งเกือบที่จะได้ตัวเขาไปร่วมทัพแล้วในช่วง deadline ตลาดเพาะแข้งรอบแรกเนื่องจากทีมไม่ยอมขายเพราะไม่สามารถหาผู้เล่นทดแทนในตำแหน่งเขาได้ อย่างไรก็ตามถ้าหากลิเวอร์พูลกำลังมองหากองกลางตัวรับที่พิสูจน์ศักยภาพของตัวเองมาแล้วในศึกพรีเมียร์ลีกและสามารถลงเล่นเป็นตัวหลักของทีมได้ในทันทีซึ่งแน่นอนว่าเปาลิญญาเหมาะสมลงตัวที่สุดและคงทำให้แผงกองกลางของทีมแข็งแกร่งขึ้นเปาลิญญาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สามารถสร้างความแตกต่างให้กับหงส์แดงในการลุ้นแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้ได้เลยและที่สำคัญนักเตะไม่เก่งจริงก็คงไม่มีข่าวว่าอาร์เซนอลหนึ่งในทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษก็แสดงความสนใจอยากจะได้ตัวเขาไปเสริมทัพเช่นเดียวกัน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 30 ธันวาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ